มาดูเลยเรื่องแรกนะคะสิทธิเด็ก เมื่อตอนป.4 ครูไม่แน่ใจว่าน้องเรียนไปแล้วหรือเปล่าเนาะ สิทธิขั้นพื้นฐานนะคะสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคน มี อันนี้ต้องรู้นะอันนี้น้องต้องรู้นะคะสิทธิพื้นฐานที่เด็กทุกคนต้องมีก็คือมีทั้งหมด4ประการนะคะประการแรกก็คือสิทธิในการมีชีวิตรอด นะสิทธิในการมีชีวิตรอดข้อ2ก็คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง3ก็คือได้รับการพัฒนาและ4นะคะสิทธิที่จะ มีส่วนร่วม อันนี้คือสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราทุกคนต้องมีเนาะมีทั้งหมด4ประการนะคะซึ่งจะต่างกับการละเมิดนะคะซึ่งจะต่างกับการละเมิด
เจอก็ค่ะ
อันนี้คือเราต้องมีนะคะสิทธิขั้นพื้นฐานเลยเนาะที่เด็กทุกคนต้องมีซึ่งมันจะต่างกับการละเมิดนะคะการละเมิดสิทธิเด็กเนี่ยมีทั้งหมด6ประการ ไม่เหมือนกันนะ สิทธิขั้นพื้นฐานกับการละเมิดจะไม่เหมือนกันนะคะ มาดูการละเมิดสิทธิเด็กอันแรกนะคะอันแรกคือด้านความเป็นอยู่และได้รับการพัฒนา อันแรกเขาบอกว่า ก็คือเด็กบางส่วนนะคะถูกพ่อแม่ผู้ปกครอง ทอดทิ้ง เนาะแล้วก็ ทิ้งไว้ให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กรวมไปถึงโรงพยาบาลหรือว่า บุคคลอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเนาะซึ่งการละเมิดสิทธิเด็กในด้านนี้จะส่งผลให้ เด็กขาดความรักความอบอุ่นนะคะรวมไปถึงไม่ได้รับการเลี้ยงดูให้พัฒนา ไม่ได้รับการพัฒนาให้เจริญเติบโต ในด้านต่างๆอย่างเต็มที่อย่างเหมาะสมเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมแล้วก็ สติปัญญานะคะ กรณีนี้เนาะกรณีที่เด็กบางส่วนนะคะน้องอาจจะ เราอาจจะเคยเห็น อยู่ตามข่าวบ้างเนาะหรือว่าตามข่าวทีวีตามข่าวตามอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะที่เด็กบางส่วนถูกพ่อแม่ทิ้งผู้ปกครองทิ้งไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็กเนาะ กรณีที่ทิ้งไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยโอเคมัน มีข้าวมีน้ำมีที่ให้หลับให้นอนปกตินี่แหละแต่ว่าเขาไม่ได้รับ ความอบอุ่นจากบุคคลที่เป็นพ่อกับแม่เนาะมันก็เลยทำให้ขาดตรงนี้ไปนะคะมันจะไม่ได้เท่ากับคนที่เขาอยู่กับครอบครัว เนาะอันนี้คือการละเมิดสิทธิเด็กอันแรกนะคะอันที่สองก็คือด้านการศึกษา พ่อแม่หรือผู้ปกครองของเด็กบางคนไม่ส่งเด็กที่อยู่ในปกครองเข้ารับการศึกษาตามกฎหมายอันนี้ผิดกฎหมายนะถ้าสมมติไม่ส่งบุตรหลานเนาะเข้าเรียนตามกฎหมายถ้าถึงเกณฑ์อายุที่ต้องเข้าเรียนแล้วไม่เข้า ผิดกฎหมายนะคะซึ่งบางคนหรือว่าบางคนเนี่ยส่งเด็กเข้ารับการศึกษาแต่ไม่ครบ12ปีนะคะการศึกษาขั้นพื้นฐานน้องต้องเรียนให้ครบ12ปีแต่ว่าการศึกษาภาคบังคับ มีกี่ปีใครรู้บ้าง
15 ปีค่ะ
15ปี
20 กว่าปี
การศึกษาภาคบังคับมีกี่ปีลูก
เอาค่ะ
ค่ะ
16ครับ
16
เอา
15 ปี
18ค่ะ
เรียนถึงม .3
5 8มีอะไรมีอย่างอื่นอีกไหมอันนี้คือการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เดาค่ะ
อ่ะ การศึกษาขั้นพื้นฐานเราจะ เข้าเรียนทั้งหมด12ปีเนาะแต่ว่าการศึกษาภาคบังคับนะคะ เราจะ ภาคบังคับเนี่ยมีทั้งหมด9ปี ภาคบังคับมีทั้งหมด9ปีนะคะก็คือเรียนจนถึง ปีไหน ถ้าภาคบังคับ
ปีหนึ่ง
ถ้าการศึกษาภาคบังคับนะคะเราต้องเรียนจนถึงม.3 เนาะอันนี้ม.3 ก็คือภาคบังคับที่เด็กทุกคนต้องเรียนอย่างน้อยต้องจบม.3
หนูดูใน YouTube อะค่ะ
เนาะ
มันมี
อ่ะอย่างน้อยๆก็คือม.3 แต่ว่าที่น้องบอกว่า15ปีอาจจะเป็นอายุเนาะอาจจะเป็นอายุ นะคะม.3 15ปีเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติการศึกษาขั้นพื้นฐานที่น้องต้องเรียนก็คือมี12ปีนะคะภาคบังคับ9ปีนะภาคบังคับ9ปี อ่ะอิ่มว่าไงลูก
ครูค่ะแล้วทำไมคนแก่สมัยแต่ก่อนจบแค่ป.4 อะค่ะ
อ่ะใช่คือสมัยก่อนยังไม่มีกฎหมายการศึกษาอันนี้ขึ้นมา เนาะก็เลยทำให้การศึกษาของคนสมัยก่อนอาจจะน้อยกว่า อาจจะยังไม่เขาไม่ได้บังคับว่าต้องเรียนกี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ยลูกแต่ว่าตอนเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาเนาะว่าจะต้องเรียนภาคบังคับเนี่ย9ปีแต่ว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย12ปีนะคะ
12 ปีนี่คือเรียนหรือว่าเรียน12 ปีแม่นก็ค่ะ
ใช่12ปีนี่คือเรียน จนถึงป.6 นี่คือขั้นพื้นฐาน ต่อไป กรณีที่เขาได้รับการละเมิดทางด้านของการศึกษานะคะมันก็จะทำให้เด็กขาดความรู้พื้นฐานในการประกอบอาชีพเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นไปประกอบอาชีพทางด้านอาจจะเป็นประกอบไปทางช่างใช่ไหมหรือว่าจะไปประกอบอาชีพเสริมอย่างอื่นๆเปิดร้านเปิดอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยๆเราจะต้องมีความรู้พื้นฐาน นะคะว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วถ้าสมมุติเราไม่ได้เข้ารับการศึกษา ขั้นพื้นฐานดังกล่าวเนี่ยมันก็จะทำให้เราขาดความรู้พื้นฐานการประกอบอาชีพเนาะกรณีที่ผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนเนี่ยผิดกฎหมายนะคะผิดกฎหมาย มันจะมีกรณีที่ไม่สะดวกหรือว่ามีความจำเป็นที่จะไม่ส่งเข้าเรียนอะไรเงี้ยมันต้องแจ้งเนาะเราต้องแจ้งให้กับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ทราบว่าทำไมเพราะอะไรแล้วเขาก็จะให้ความช่วยเหลือไปเป็นรายกรณีนะคะแต่ว่ากรณีที่สามารถส่งได้แต่ไม่ส่งเนี่ยอันนี้ผิดเนาะมันเป็นการละเมิดสิทธิของตัวเด็กนะคะ อันที่3นะคะด้านการจ้างแรงงานเด็ก ด้านการจ้างแรงงานเด็กนะคะปัจจุบันเนาะในปัจจุบันนายจ้างบางรายเนี่ยละเมิดสิทธิเด็กเกี่ยวกับการจ้างแรงงานเด็กนะคะอาจจะมีทั้งให้ค่าจ้างแรงงานต่ำกว่ามาตรฐานเนาะของค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ นะคะ ให้น้อยกว่าอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าใช้งานเขาสุดยอดเลยใช้งานเด็กเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด เนาะว่าให้ค่าจ้างน้อย หรือว่าให้เด็กไปทำงานที่เสี่ยงอันตราย นะคะรวมไปถึงจ้างเด็กที่อายุ15ต่ำกว่า15ปีทำงาน นะอันนี้ผิดนะเป็นการละเมิดสิทธิเนาะ เพราะว่าใน ปัจจุบันบางแห่งเนาะยัง มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะคะก็คือใช้แรงงานเด็กที่อายุต่ำกว่า15ปี15ปีนี่มอะไรนะอยู่มอะไรละ 15
ม. 3ค่ะ
ม .3 ม .3 แล้วเนาะถ้าจ้างเด็กที่อายุต่ำกว่านั้นเนี่ยทำงานเนี่ย
ม. 3 ค่ะ
ผิดนะมันเป็นการละเมิดเนาะ ไม่พอถ้าสมมติจ้างไม่พอจ้างต่ำกว่า15ปีไม่พอยังให้เขาไปทำงานที่เสี่ยงอันตรายหรือว่า ใช้แรงงานเขาเกินบางทีทำงานหามรุ่งหามค่ำอะไรเงี้ยผิดกฎหมายเนาะเป็นการแล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิเด็กด้วยนะคะ3ข้อแล้วนะต่อไปด้านการใช้เด็กเป็นเครื่องมือกระทำความผิด มันต่างกับอันเมื่อกี้นะต่างกับการจ้างแรงงานเนาะ อันนี้ผู้ประกอบอาชีพหรือว่าผู้ประกอบการบางกลุ่มเนี่ยใช้ให้เด็กกระทำความผิดโดยที่ตัวเด็กเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เท่าทันผู้ใหญ่ขอให้ทำก็ทำแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาให้ทำน่ะคืออะไรเนาะ แล้วก็หรือว่าใช้ให้เด็กขายยาเสพติดนะคะยาเสพติดหรือเป็นตัวแทนในการนำยาเสพติดไปส่งให้ผู้ซื้อ แล้วก็นำเด็กไปแสดง กิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่ส่อถึงเรื่องลามกอนาจารนะคะอันนี้ในกรณีนี้เนาะใช้เด็กเป็นเครื่องมือก็คือตัวเด็กเนี่ย ไม่รู้หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะก็อาจจะแบบ อาจจะมีผู้ใหญ่เอาหนังสือมาให้น้องสักเล่มนึงมีหนังสือมาให้น้องสักเล่มนึงแต่ว่าในหนังสือเนี่ย อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ่อนสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายไว้นะคะแล้วก็ขอวานให้น้องเนี่ยเอาไปให้คนนั้นให้หน่อยอะไรแบบนี้เด็กก็ไม่รู้คิดว่าเป็นหนังสือเฉยๆเขาก็เอาไปให้ เนาะ อันนี้คือรู้เท่าไม่ถึงการนะคะรู้เท่าไม่ถึงการก็คือใช้เราไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ว่าตัวเราเนี่ยไม่รู้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของเด็กเนาะของเด็กที่ถูกกระทำในกรณีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมายนะอันนี้ผู้ประกอบการกลุ่มนี้หรือว่าผู้ประกอบอาชีพกลุ่มนี้จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายในกรณีที่ทำแบบนี้ทำไมมันถึงส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็จิตใจของน้องว่า
เพราะมันเป็นสิ่งที่บ่ดีค่ะ
ทำไมเรื่อง คนอื่นล่ะ เพราะว่าในเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่อง
เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ละเอียดอ่อนเนาะ มันผิดกฎหมายด้วยอ่ะอันเนี้ยถ้าสมมุติว่ากรณีที่เด็กนำสิ่งของผิดกฎหมายอันเนี้ยไปส่งให้กับอีกคนนึงแล้วพอถึงตอนนั้นปุ๊บเกิดตำรวจมาพอดี ถูกไหมคะตำรวจมาพอดีจั
ค่ะ
บเราถูกจับ เรายังไม่รู้เลยฉันแค่เอาหนังสือมาส่งทำไมฉันถึงถูกจับ เนาะแต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าเอาในหนังสือเนี่ยมันมียาเสพติดหรือมันมีสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่นะ มันก็จะทำให้เราจิตใจของเราและฉันถูกจับตอนนี้ถูกจับละ มันก็จะส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราด้วยร่างกายของเราด้วยเนาะ ต่อไปด้านที่5แล้วลูกการละเมิดสิทธิเด็กข้อที่5แล้วก็คือด้านการถูกทำร้ายทารุณหรือกักขังนะคะกรณีนี้ ปัจจุบันมัน อาจจะมีให้เห็นอยู่บ้างแต่ไม่ได้เยอะแต่ไม่ได้เยอะก็คือ เด็กบางคนนะคะถูกผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเนี่ยเฆี่ยนตีลงโทษด้วยวิธีการต่างๆที่เป็นการทารุณนะที่เป็นการทารุณ ถ้าการลงโทษแบบ เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าถูกละเมิดนะลูกถ้าสมมติฟาดเพื่อเป็นการเตือนเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเป็นการถูกละเมิดแต่ว่าถ้าถูกเฆี่ยนตีแบบทารุณหนักหน่วงเลย อันเนี้ย เรียกว่าทารุณนะคะเรียกว่าทารุณ ฟาดทีเดียวไม่พอกระหน่ำซ้ำเติมจนร่างกายบอบช้ำไปหมดอันนี้เรียกว่าทารุณนะคะรวมไปถึงกักขัง เนาะกักขังไม่ให้ได้ออกไปไหน นะคะกักขัง ส่งข้าวส่งให้น้ำให้อะไรแบบนี้เนาะก็เรียกว่าเป็นการทารุณกักขังนะคะ โดยเฉพาะกักขังเด็กที่มีปัญหาจากความพิการทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจนะคะอันเนี้ยเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับอันเมื่อกี้เลยเช่นเดียวกับการใช้เด็กเป็นเครื่องมือกระทำความผิดเลยว่ามันจะส่งผลกระทบ ต่อพัฒนาการของเด็กอันนี้ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กด้วยนะแล้วก็ร่างกายและจิตใจอันนี้แน่นอนว่า ส่งผลกระทบไปตรงเลยเนาะถูกเฆี่ยนตีทางด้านร่างกายไม่พอจิตใจก็บอบช้ำหวาดระแวงแล้วก็กลัวไปหมดถูกไหมคะ รวมไปถึงส่งผลต่อพัฒนาการด้วยพัฒนาการทางด้านสมองแล้วก็สติปัญญาเนาะบางคนอาจจะถูกทำร้ายจนคือสมองมันหยุดการทำงานไปแล้วเพราะว่าถูกฉันจะถูกเฆี่ยนถูกตีอีกละ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะอันสุดท้าย การห้ามไม่ให้เด็กมีส่วนร่วม เนาะการห้ามไม่ให้เด็กมีส่วนร่วมนะคะเด็กบางคนจะถูกห้ามไม่ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆงดกิจกรรมทัศนศึกษาปีนี้มีการงดกิจกรรมทัศนศึกษาแต่ว่ามันทำไมมันถึงงดลูก
โควิดค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถ อันนี้เป็นกรณียกเว้นนะเป็นกรณียกเว้นเพราะว่าเราไม่สามารถจัดกิจกรรมนี้ได้ เนาะหรือแม้แต่กิจกรรมอื่นๆมันก็ถูกงดไปในช่วงนี้เนาะกิจกรรมทัศนศึกษาจริงๆทางโรงเรียนจัดขึ้นทุกปีใช่ไหมคะอย่างป.3 เนี่ยน้องได้ไปที่ไหนป.3
ไปที่
สวนพฤกษศาสตร์ครับ
สวนพฤกษศาสตร์
ก็หนูไม่ได้ไปค่ะเมื่อไหร่จะได้ไปก็เมื่อยทุกทีอ่ะ
เคยไปที่ไหนบ้างอะตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเคยไปได้ไปทัศนศึกษาที่ไหนบ้าง
ไปสวนสัตว์
ไปสวนห้องน้ำไป
สวนสัตว์ ป.1ไปสวนสัตว์ป.2ไปสวนสัตว์
สวน ค่ะ
เมื่อ
ป
ไป
ใดจะสวน
.3
ดูหนัง
สัตว์ค่ะ
ค่ะ
ไปแอ่วบน
ป .3
ป
ดอยครับ
ไปไหนบอก
.4 ป .4 ไปที่สวนพืชสวนโลกหรือเปล่า
ไปครับ
ใช่ไหม
ไปตอนไหนอะ
ไปดูกระบองเพชรนั่นปสามปสามไปตอน
ใช่ไหมป .4 ไปพืชสวนโลก
ป .3
ไหนอะน่าจะป
หรือว่าป .3
อ่ะ
ไปตอนไหนอ่ะ
สาม ปสี่ไม่ได้ไปไหนเลยปสี่มาได้ไป
เอาป.4 ไม่ได้ไปเหรอ
แต่ป.3 ได้ไปสวน
ค่ะ
เห็นครูกิ๊กบอกว่าจะได้ไปสู่
ป .4 ไปเวียงท่าการหรือเปล่า
ไป
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ
ใช่เปล่าวะ
ยังไม่ได้
ครู
ไม่ได้
ไปเลย
บอกมาได้แล้วก็ไม่ได้ไป
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าทุกๆปีนะมันจะมีกิจกรรมทัศนศึกษาอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น บางคนส่วนใหญ่เขาก็จะให้1 2 3ไปสวนสัตว์เพราะว่าไปเที่ยวดูสัตว์ต่างๆเราไปถึงไปรู้จักบางคือเด็กเล็กๆ
ไปที่ผีค่ะ
อย่างเงี้ยบางคนเขายังไม่รู้จักสัตว์บางประเภทบางชนิดเนาะ
แต่ว่าหนูเพิ่งไปมาค่ะ
แต่อย่างของ วังถึงป .5 เดี๋ยวถ้าพี่ป
สวนสัตว์
.5 ป .6 ก็จะอาจจะไปแบบ กิจกรรมที่มันแบบ โตหน่อยให้ความรู้หน่อยป .5 ปีก่อนจะไป อะไรเขาเรียกว่าอะไรวิทยาลัยนาฏศิลป์หรือเปล่าที่ไปดูการแสดงโชว์อะไรสักอย่าง ไปดูเขาแสดงละครเป็นโรงละครเลยตอนนั้นป .5 ปีก่อนที่ได้ไปปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปเนาะ ใช่ไหมปีที่แล้วไม่ได้ไปแต่ปีก่อนนะคะที่ไปปีก่อนปีที่แล้วเราก็ติดโควิดลูกมันไม่ได้ไป2 ปีละที่ไม่ได้ไปแต่ปีก่อนป .5 จะเป็นไป
ครูก้อยค่ะ แล้วเมื่อใดโรงอาหารเราจะเสร็จค่ะ
ก็นั่นแหละ <laughs> ครูก็ไม่รู้
กว่าจะเสร็จหนูขอบ่ออกโรงเรียนละ
ต้องรอจบพอดี
ปีกว่าๆก่อนค่ะ
ไว้ค่อยมาเยี่ยมชมนะถ้าไม่ทัน
อยากให้เป็นแบบสวอะ
อ่ะต่อไปนะคะ การไม่ให้เด็ก แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่มีผลกระทบต่อชีวิตของเขาอันนี้คือเป็นการห้ามอ่ะลูกไม่ให้เด็กมีส่วนร่วมต่อกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ ต่อต้านเนาะมันจะเป็นอันเนี้ยทั้งหมดเหล่านี้ถ้าสมมุติเราทำมันจะเป็นประโยชน์ต่อพัฒนาการทางด้านสังคมและอารมณ์หรือว่ารวมไปถึงวิถีประชาธิปไตยต่างๆนะคะแต่ว่าถ้าเราถูกห้ามถ้าตัวน้องถูกห้ามเนี่ยน้องจะทำอันนี้ครูก็ห้ามน้องจะทำอันนู้นผู้ปกครองน้องก็ห้าม จะทำอะไรน้องก็ถูกห้ามไปหมดมันก็จะทำให้เกิดการ ความคิดของน้องมันก็จะถูกขัดไปหมดเนาะมันจะทำให้ตัวน้องไม่กล้าคิดไม่กล้าทำ นะคะ ส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านสังคมแล้วก็อารมณ์ มันก็จะต่างจากอันเมื่อกี้เนาะทางด้านร่างกายอันนี้ด้านร่างกายเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านสังคมแล้วก็อารมณ์ซะมากกว่าเนาะเราถูกห้ามจะทำอันนี้แบบมีส่วนสมมุติเราอยากสมมุติมันจะมีกิจกรรมปลูกป่า อะไรแบบนี้แล้วเราอยากไปร่วมกิจกรรมนี้แต่ว่าถูกห้ามไม่ให้ไป อาจจะด้วยปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าเราถูกห้ามละพอมีอีกเราอยากไปอีกก็ถูกห้ามด้วยเงื่อนไขอื่นๆอีกมันก็จะทำให้เราต่อไปฉันก็จะไม่ไปละเราถูกห้ามละ อันนี้ฉันทำไม่ได้ละมันจะทำให้ความคิดของน้องชะงักลงไปนะคะ มันจึงถือว่าเป็นการละเมิด เนาะ อ่ะก่อนจะไปแนวทางการปกป้องคุ้มครองตนเองเนี่ย จาก ตนเองหรือผู้อื่น ถามก่อนว่าสิทธิขั้นพื้นฐาน สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กเนี่ยมีกี่ประการ
สี่ประการ
หก
ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่ครับ
ค่ะ สี่ค่ะ
สิทธิขั้นพื้นฐานที่เราต้องมีที่เด็กมีอยู่แล้วเนี่ยคือ4ประการนะคะสิทธิในการมีชีวิตรอดเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอด เนาะ ข้อ2คือสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้อง ได้รับการพัฒนาแล้วก็มีส่วนร่วมนะคะพัฒนาในทุกๆด้านนะแล้วก็ได้รับการปกป้องในทุกๆเรามีชีวิตรอดออกมาแล้วเนาะเราจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนทุกๆด้าน แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วม นะคะ แต่ว่าการละเมิดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อคะละเมิด
หกครับ หกค่ะ
ละเมิดเนี่ยมี6 ข้อ
ค่ะ
ค่ะ
6ด้านนะละเมิดมี6แต่ว่าสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยมีแค่1มีแค่4เนาะ มาดู ครูยังไม่ให้น้องดูหรือว่ายังไม่ให้ครูถามก่อนว่าแนวทางการป้องกันในกรณีของตัวน้อง จากการที่รู้มาแล้วว่าการละเมิดสิทธิเด็กเมื่อกี้มีทั้งหมด6ด้าน ครูถามน้องว่าถ้าเกิดขึ้นกับตัวน้องเนี่ยน้องจะมีวิธีการ ป้องกันตัวเอง หรือว่าป้องกันผู้อื่น จากการถูกละเมิดยังไงบ้าง
จะมารับของจากคนอื่นหรือว่าคนแปลกหน้าค่ะ
การรับของจากผู้อื่นจากคนแปลกหน้าเราไม่ควรใช่ไหมคะ
ไม่หลงเชื่อคนแปลกหน้าค่ะ
ไม่เชื่อคำชักชวนของคนแปลกหน้ากรณีที่เราไม่รู้จักเขาใช่ไหมคะ มีอะไรอีกไหม ถ้าสมมุติเกิดน้องเกิดเห็นเพื่อนหรือว่าเห็นรุ่นน้องเห็นน้องเห็นเพื่อนถูกทำร้ายทารุณเลยแบบถูกซ้อมอยู่เลยน้องจะทำยังไงถ้าน้องเห็น
วิ่งไปบอกคุณครู
เข้าไปช่วยแล้วบอก
ค่ะ
บอกตำรวจไปบอก
ตำรวจครับ
บอกคุณครูครับ
ผู้ใหญ่ค่ะ
วิ่งไปบอกผู้ใหญ่
บางคนบอกว่า
ท่านที่เขาเห็นครับ บอก
โอเคบางคนบอกว่าเข้าไปช่วยเลยบางคนบอกว่าวิ่งไปบอกผู้ใหญ่หรือว่าวิ่งไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ที่สามารถช่วยเหลือเราได้ณตอนนั้นถูกไหมคะ เยี่ยมมาก นี่ถือเป็นการแสดงความคิดเห็นในรูปแบบของน้องอันนี้คือแนวทางการป้องกันตนเองหรือว่าป้องกันผู้อื่นจากการถูกละเมิด ในตามแนวคิดของน้องเลยไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเราหรือว่ากับเพื่อนเราน้องเราอะไรเงี้ย เนาะมาดูอันแรกนะคะ เขาบอกว่า ศึกษาหาความรู้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเด็กเนี่ยอันนี้น้องรู้แล้วว่า สิทธิขั้นพื้นฐานมีทั้งหมดกี่ข้อ4ข้อแล้วการละเมิดมีทั้งหมดกี่ข้อถ้าฉันถูกละเมิดหรือเพื่อนถูกละเมิดคนใกล้ตัวถูกละเมิด กรณีที่เป็นเด็กเนี่ย น้องจะทำยังไงตอนนี้น้องมีความรู้แล้วว่าอ้าวการละเมิดสิทธิเด็กมี6ข้อนะ มีอะไรบ้างน้องรู้ละตอนนี้นะคะ อันแรกนะคะถ้าน้องดูจากในหนังสือเนาะมันจะมีอยู่หน้า56นะคะแต่ว่าในหนังสือมันจะยาวเลยนี่ครูสรุปมาให้เลยง่ายๆเป็น keyword สั้นๆง่ายๆเนาะข้อ2ก็คือไม่เชื่อคำชักชวนของผู้อื่นใช่ไหมคะ อย่างที่เพื่อนน้องบอกมาเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะกรณีที่ท่านอาจจะไม่อยู่บ้าน แล้วก็ให้น้องอยู่บ้านคนเดียวหนูอยู่ป.5 แล้วตอนนี้เริ่มดูแลตัวเองได้แล้วสามารถอยู่คนเดียวได้แล้วบางคนอยู่บ้านคนเดียวแต่ว่าเขาก็บอกไว้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เขาก็มีกับข้าวกับปลาเตรียมไว้ให้หรือว่า
ล็อกบ้านค่ะ
บางคนบอกให้ล็อกบ้านเลยปิดประตูบ้านให้หนา
ปิดประตูบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ
ห้ามใกล้ประตูบ้านค่ะ
แน่น นะคะ
ปิดประตูบ้านปิด
ปิดประตูหน้าบ้านนะคะรั้วหน้า
แต่บางคน
หลังบ้านปิดประตูทุกประตู
บ้านเลย
แต่ว่าบางคน
ไปอยู่บ้านยายครับ
ไปอยู่บ้านยายโอเค แต่ว่าบางคนเนาะอาจจะแบบเกิดความ อยากรู้อยากเห็นมีคนมาหาที่บ้านอาจจะคิดว่าเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าเราไม่ได้รู้จักนะเราก็ออกไปหาเขาเขาก็มาขอความช่วยเหลือเราก็ใจดีก็ไปช่วยเขาเนาะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเนาะแต่ว่ามันเขาเป็นคนแปลกหน้านะคะเราอาจจะไว้ใจไม่ได้ซะทีเดียวอาจจะไว้ใจไม่ได้ซะทีเดียวนะคะถ้าเราดันไปเชื่อแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิด เหตุการณ์อื่นๆขึ้นมาอาจจะแบบเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือกรณีที่น้องมาโรงเรียน เนาะแล้วเขา ขอความช่วยเหลือว่าเนี่ย คุณลุงอยากจะไปที่ตรงนี้คุณลุงไม่รู้ว่าต้องไปยังไงหนูพาไปหน่อยได้ไหมหนูก็ใจดีเดี๋ยวคุณลุงซื้อไอติมให้ใจดีพาเขาไปส่งขึ้นรถไปกับเขาแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาจะพาเราไปไหนถูกไหมคะอาจจะไม่ได้ไปในสถานที่ที่เขาบอกก็ได้ เนาะ ข้อ4นี่เมื่อกี้เพื่อนก็บอกมากรณีที่ครูถามเมื่อกี้เนาะบอกว่าหากมีเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดอันตรายต่อตนเองหรือเพื่อนต้องรีบบอกผู้ใหญ่ที่สามารถช่วยเหลือได้ณขณะนั้น บางทีเราตอนนี้เราเป็นเด็กเนาะการเข้าไปเลยในทันทีอาจจะส่งผลเสียกับตัวเราด้วยเนาะบางทีเราอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยต้องรีบบอกผู้ใหญ่นะคะบอกผู้ใหญ่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก่อนเนาะใกล้เคียงที่เขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้ที่น้องคิดว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้ก่อนนะคะ กรณีนี้ถ้าสมมุติเราเข้าไปเลยน้องอาจจะโดนลูกหลงอาจจะโดนมาโดยไม่รู้ตัว ก็ได้นะคะ ปัญญาว่าไงลูก
ถ้ามีคนแปลกหน้ามาถามตังอะค่ะ แล้ว
มาถามแบบไหนหมายถึงว่า
แบบ เหมือนที่ครูอู้เมื่อตะกี้อะค่ะมาถามอะ แล้วถาม
ถ้ามาถามเฉยๆใช่ไหมคะถ้ามาถามเฉยๆเราก็ถ้าเรารู้เราก็บอกเฉยๆนะแต่ว่าบางคนบางกรณีที่โดนแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าให้ขึ้นรถไปส่งหน่อยหรือว่าพาไปส่งหน่อยน้อง อันนี้กรณีของที่ครูยกตัวอย่างหมายถึงว่าน้องพาเขาไปในที่นั้นๆเลย แต่เขาไม่ได้พาน้องไปที่นั่นไงเขาพาน้องไปอีกที่หนึ่ง เนาะสมมุติว่า น้องอยู่หลังเลิกเรียนคุณพ่อคุณแม่นัดน้องว่าเนี่ยเดี๋ยว5 โมงแม่จะมารับที่หน้าวัดหรือว่าจะมารับที่ประตูสหกรณ์ใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่าน้องเนี่ย ดันไปเจอคนแปลกหน้าคนนึง เนาะแล้วเขาก็บอกว่าขอไปช่วยไปส่งที่นี่นู่นนี่หน่อยพาไปโรงพยาบาลสันป่าตองอยู่ที่ไหนอะคุณลุงเพิ่งมาจากต่างจังหวัดไม่รู้จักพาไปส่งหน่อยได้ไหมเดี๋ยวซื้อไอติมให้แล้วเดี๋ยวจะพากลับมาส่ง
ค่ะ ก็บ่ต้องปา
อันนี้กรณี
กะค่ะ
อะไรนะลูก
ก็บ่ต้องปาเขาไปกะค่ะ คือเขาเปิด GPS เอากะค่ะ
ใช่กรณีนี้ก็คือเราไม่ต้องไปไงแต่ว่าบางคนไงลูกบางคนเขาไป เนาะบางคนเขาไปอาจจะอันนี้ไม่ควรนะคะอันนี้ไม่ควรน้องไม่ควรไปนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักเขาเนาะ น้องจะบางคนเนาะมีวิธีการปฏิเสธที่หลากหลายเราสามารถปฏิเสธได้ ถูกไหมคะบางคนกับบางคนเนี่ยที่เกรงใจปฏิเสธไม่เป็นเอาโอเคพาไปก็ได้โรงพยาบาลอยู่นี่เองเดี๋ยวเขาก็พาเรากลับมาส่งอันนี้คือคิดตื้นไปหน่อย เนาะ อันนี้คือเราก็รู้เท่าไม่ถึงการแหละด้วยความเป็นเด็กของเราด้วยความใจดีของตัวเราเอง
คุณครูค่ะแล้วถ้าเขาลากเขาไปเลยแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาบอก
ถ้าลากเราไปเลยเราต้องทำยังไงอะถ้าเป็นตัวน้องถ้าลากเราไปเลยสมมติน้องอยู่สหกรณ์รอ
แม่นค่ะ
X ค่ะ X เลยค่ะ
คุณพ่อคุณ
โวยวายค่ะเอ็ก
เอาค่ะหนูจะเตะมัน
ดังๆเลย
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ตะโกนใช่ไหมตะโกนขอความช่วยเหลือเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักเขา
เตะกันคอ
จะบอกว่า
ถูกไหมคะ
แล้วถ้าทุกคนแบบได้ยินเหรอค่ะ
หยุดหยุดจับเดี๋ยวนี้ มาตบบึ้ม
หรือไม่ก็ขัดขืนสุดๆเลยแต่ต้องขอความช่วยเหลือน้องๆก็ขอความช่วยเหลือตะโกนขอความช่วย มาดูข้อต่อไปก่อน ข้อต่อไปคือหรือว่ากรณีนี้นะคะกรณีที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับตัวน้อง พอน้องโตขึ้นอีกระดับหนึ่งมันอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆปัญหาทางด้านร่างกายปัญหาทางด้านการเรียนหรือปัญหาใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีปัญหาน้องควรขอคำปรึกษาจากพ่อคุณแม่ครูอาจารย์หรือว่าคนที่น้องไว้ใจเนาะไม่ควรเก็บไว้คนเดียวนะคะเพราะมันจะสะสมเกิดเป็นความเครียดได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่น้องไว้ใจได้ที่สุดละนะคะมีอะไรก็คุยกับท่านได้เนาะอันนี้เหมือนอันนี้อย่างที่ครูบอกที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนาะไม่รับของกินสิ่งของหรือบริการต่างๆจากคนแปลกหน้า อันนี้ก็อีกกรณีนี้ก็คือกรณีที่ครูบอกเมื่อกี้เนาะหากถูก ทำร้ายทารุณหรือพบเด็ก พบเพื่อนถูกทำร้ายทารุณเนาะก็แจ้งนะคะ อันนี้กรณีที่น้องโตขึ้นมาหน่อยนะคะอาจจะมีการรวมกลุ่มเยาวชนนะคะเป็นกลุ่มในอาจจะเป็นกลุ่มเยาวชนหมู่บ้านนะคะรวมกลุ่มขึ้นมานะคะเพื่อปกป้องคุ้มครองเด็ก ส่วนอันนี้นะคะหัวข้อนี้จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปกป้องคุ้มครองเนาะ ขออีก3นาทีแล้วกัน ขออีก3นาที อ่ะ หน่วยงานแรกนะคะหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ใกล้ตัวเราที่สุดแล้วหน่วยงานแรกคือหน่วยงานที่ใกล้ตัวเราเนาะก็คือสถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษาแล้วก็สถาบันศาสนา3สถาบันเนี่ยเป็น3สถาบันร่วมนะคะที่จะ1คือร่วมกันอบรมสั่งสอนละคุณพ่อคุณแม่ก็อบรมสั่งสอนกรณีที่อยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงเรียนครูก็ช่วยดูแลในเรื่องของระเบียบวินัยหรือว่า การเรียนอื่นๆนะคะรวมไปถึงศาสนาก็เช่นเดียวกันนะคะหนึ่งก็เพื่อให้เรามีความรู้ที่ดี อย่างตอนนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างมีบทบาทนะคะมีบทบาทในเรื่องของการให้ความรู้น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสอนน้องอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วก็สองมีความประพฤติที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมมีค่านิยมอันพึงประสงค์เนาะ คุณธรรมจริยธรรมนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสถาบันศาสนาใช่ไหมคะถูกขัดเกลาเนาะต่อไปหน่วยงานอีกอันนึงคือหน่วยงานของรัฐนะคะอันนี้จะเป็น กิจการเด็กนะคะและเยาวชนโดยเฉพาะเลยเนาะที่จะดูแลหนึ่งคือส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเด็กนะคะรวมไปถึงประสานงานแล้วก็ร่วมมือกับส่วนราชการอื่นๆในการดูแลแล้วก็ส่งเสริมพฤติกรรมของเด็ก ด้วยนะคะเดี๋ยววันศุกร์ครูจะมาย้ำให้อีกทีหนึ่งเนาะ อีกอันนึงหน่วยงานของรัฐเช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะ มีหน้าที่ออกกฎหมายในการคุ้มครองเด็ก อันนี้หน่วยงานนี้นะคะจะทำหน้าที่ออกกฎหมายในการคุ้มครองเด็กหน่วยงานของรัฐเช่นเดียวกัน อันสุดท้ายนะคะคือหน่วยงานที่เป็นองค์กรเอกชนนะคะองค์การยูนิเซฟหรือว่ามูลนิธิศูนย์พิทักษ์เด็กอันนี้จะช่วยเหลือถ้าเป็นองค์กรเอกชนนะจะช่วยเหลือในด้านของสถานรับเลี้ยงดูเด็กนะคะเราไปถึงดูแลสุขภาพของเด็กบริจาคอาหารสิ่งของเครื่องใช้ให้กับเด็กที่เขาขาดแคลน เนาะ